สวัสดีครับ ตอนนี้นะฮะผมกับอาจารย์เจี๊ยบอยู่ที่กำแพงเพชรครับ ที่นี่บรรยากาศดีมากฮะ ร้านของเขานี่อยู่ติดกับเชิงเขานะ เชิงเขานะ อากาศก็เย็นด้วยนะ นี่ขนาดช่วงเดือนมีนาคมนะอาจารย์เจี๊ยบ
ใช่ค่ะ
วันนี้นะครับผมมีเรื่องมาเล่าให้ฟังครับ ก็เผื่อเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่กำลังเริ่มทำธุรกิจใหม่นะครับ เป็นเรื่องของการที่ซื้อสินค้ามานะครับ แล้วก็มีต้นทุนจมในตัวสินค้าจำนวนมาก ซึ่งสินค้านี่มันเป็นเรื่องปัญหามากเลยใช่ไหมสำหรับผู้ประกอบการและสำหรับนักบัญชีด้วย โอ้โห มันเป็นตัวปัญหานะ ถ้าบริหารจัดการมันไม่ดีเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดผลกำไรขาดทุน มีต้นทุนจมขาดสภาพคล่อง โอ้โห วุ่นวายมากนะ สินค้านะครับ
อือฮึ
ธุรกิจแห่งนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะฮะที่เราจะเอามายกตัวอย่าง จากการคาดการณ์ผิด ต้องบอกก่อนว่าเหรียญมันมีสองด้านไง บางทีเราไปมองด้านเดียว และเราลืมมองอีกด้านหนึ่ง ดังนั้นการที่เราจะมองด้านใดด้านหนึ่ง เราต้องรู้ด้วยว่ามันมีอีกด้านหนึ่งเสมอ
อือฮึ
นะอาจารย์เจี๊ยบ อาจารย์เจี๊ยบช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ เขาทำธุรกิจมาแล้วเขามีสินค้าของเขาขายดีอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมเขาถึงไปยอมมีต้นทุนจมในสินค้าตัวใหม่
อา เพื่อแบบอยากจะขยายตลาด หรืออยากจะเพิ่มยอดขายของตัวเองให้มันสูงขึ้นจากสินค้าเดิมที่ตัวเองมีอยู่แล้ว
อยากสร้างภาพลักษณ์ใหม่ด้วยใช่ไหม
ใช่ ทำนองนั้นค่ะอาจารย์
คืออยากจะให้เห็นว่าสินค้าของเรามีนวัตกรรมมีใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยไม่ใช่แค่เพียงสินค้าตัวเก่าที่เราจะขายเหมือนเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ อีกทั้งสินค้าตัวเดิมเนี่ยที่เราซื้อมาสต๊อกไว้เป็นจำนวนมากเนี่ยนะคะ คือมันก็ขายดีของมันอยู่แล้วอะนะคะ แต่เพียงแต่ว่าเริ่มมีคู่แข่งเข้ามายอดขายก็เลยเริ่มลดลงทีนี้ผู้บริหารก็เลยมองว่า
อ่า อืม อืม
เอ๊ะ เราควรจะหาผลิตภัณฑ์ตัวใหม่มาตีตลาดดีกว่าไหม
อ่า
อ่า มาช่วย อย่างเงี้ยนะคะ
ครับครับ
ก็เลยไปคิดมาว่าจะเอาสินค้าอันอื่นน่ะมาขาย
ครับ
พอทีนี้พอเอาสินค้าอันอื่นมาขายค่ะ เวลาเราไปซื้อสินค้าใช่ไหมคะ เราอะก็ซื้อถ้าปริมาณน้อยแปลว่าเราต้องจ่ายเงินเป็นยังไงคะ
ไม่ได้ส่วนลดอ่ะ
เออ มันไม่ได้ส่วนลดหรือราคามันแพง ก็เลยต้องซื้อเยอะๆมากองไว้อีก
ครับ
นะคะ เพื่อที่คิดว่าสินค้าตัวใหม่มันจะขายดี
ครับ
แต่ปรากฏว่าไอ้สินค้าตัวใหม่ที่เราเอามาวางอะนะคะ มันไม่ได้ขายดีขนาดนั้นค่ะ
อืม
ก็คือไปซื้อมาสต๊อกไว้อีกแล้ว
ซื้อไว้เยอะ
ซื้อไว้เยอะค่ะอาจารย์
ไอ้ตัวใหม่เนี่ยก็ซื้อเยอะ
ซื้อเยอะ
ตัวเก่าก็เยอะ แต่ไอ้ตัวเก่าที่ซื้อเยอะเนี่ย เรารู้อยู่แล้วว่าจังหวะการขายเป็นยังไง แต่ไอ้ตัวใหม่ที่ซื้อมาเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน
อา
แม้จะทำการตลาดหนักหน่วงก็ตาม แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าสถานการณ์ว่ามันจะขายได้ดีเหมือนไอ้ตัวเก่าไหม
ใช่ค่ะก็เลยตัดสินใจสต๊อกสินค้าอีกอะนะคะ
อ่า อืม
ปรากฏว่าข้อเท็จจริงอะค่ะ สินค้าตัวที่เราคิดว่าจะมากระตุ้น เอ่อ ยอดขายของเรา
และภาพลักษณ์
อ่า หรือเปลี่ยนภาพลักษณ์องค์กรมันไม่ใช่ค่ะ
อ้าวแล้วทำไมเขาไม่ทำการตลาดหนักๆไปเลยอะ
ทำการตลาดหนัก ๆ ก็ไม่มีคนรู้จักตัวสินค้าตัวนั้นน่ะค่ะอาจารย์
มันเริ่มใหม่
มัน เอ่อ มันใหม่ มันไม่ใช่ว่าเอามาปุ๊บแล้วจะขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลย
อ่าอ่า
คือมันไม่ใช่แบบนั้น แต่ปัญหาคือเอาเงินไปจมกับตัวสินค้าแล้วระบายไม่ออกน่ะค่ะอาจารย์
อืม อืม
อา พอมันระบายไม่ออกแล้วปัญหาเกิดขึ้นคืออะไรคะ กิจการขาดเงินสดหมุนเวียนค่ะ
อืมไปจมอยู่กับตัวสินค้า
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วนะคะในการทำธุรกิจเนี่ยบางท่านนะคะอาจจะมองว่าเออเนี่ยจริงๆควรมาขายสินค้าตัวเก่าเลยดีไหมมาทำการตลาดกับสินค้าตัวเดิมเพราะลูกค้ารู้จักผลิตภัณฑ์อยู่แล้วรู้จักสรรพคุณคุณภาพแล้วลูกค้าก็รู้ดีอะแล้วขายได้ดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่า
อืม ปากต่อปากได้อีก
ใช่ค่ะแต่ว่าเรามาทำการตลาดในในเชิงอีกแบบแบบใหม่
อืม อืม
ที่เราไม่เคยทำ
อืม
น่าจะดีกว่าส่วนสินค้าตัวใหม่ของเราที่เราไปซื้อมาเนี่ยโอเคแหละอาจจะเอามาเป็นของแจกของแถมเพื่อให้ลูกค้าได้มีโอกาสทดลองใช้
อืม ดูกระแสก่อน
ดูกระแสก่อน
ก่อนจะไปลงทุนจมเยอะขนาดนั้น
ใช่ค่ะแต่ตอนนี้ผู้บริหารท่านนี้ตัดสินใจผิดพลาดค่ะสินค้าสต๊อกจำนวนมากตอนนี้ก็เลยขาดกระแสเงินสดแล้วเชื่อว่าผู้บริหารหรือผู้ประกอบการหน้าใหม่หลายๆคนนะคะก็อาจจะมีบางบางท่านที่อาจจะตัดสินใจแบบนี้เนาะก็เอามาเล่าให้ฟังเป็นอุทาหรณ์ค่ะ
ครับดังนั้นกำลังจะบอกว่ามันก็มีสองมุมนะฮะบางท่านอาจจะตัดสินใจถูก
อือฮึ
เพิ่มผลิตภัณฑ์และขายได้ดีอันนี้ก็ถือว่าโชคดีไป
อือฮึ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเพิ่มผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เข้ามาแล้วการตลาดยังไม่แข็งแกร่งหรืออาจจะต้องใช้เวลาแต่ว่าสภาพคล่องของเรามันมันไม่คล่องอ่ะมัน
มันมันฝืดมาตั้งแต่แรก <chuckles>
มันจะประสบปัญหานะเออถ้าเราไปวัดดวงกับไอ้ไอ้ตัวใหม่ว่ามันจะเป็นลูกผีลูกคนเนี่ยโอ้โหมันจะลำบาก
ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยในมุมของผู้ประกอบการอาจจะขาดสภาพคล่อง
อือฮึ
เพราะว่าเอาเงินไปจม
ค่ะ
ในทางบัญชีมันมีปัญหาอีกใช่ไหมฮะสินค้าที่มันจมอยู่นานๆแล้วมันจะมีปัญหายังไงบ้าง
เอ่อสินค้าที่มันจมอยู่นานๆเหรอคะอาจารย์มันอาจจะมีการเสื่อมสภาพได้หรือมันอาจจะทำราคาได้เท่าดีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะทำราคาที่มันดีเท่าเดิมน่ะไม่ได้แล้วเพราะมันเสื่อมสภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นสินค้าที่มันมีอายุการใช้งาน
อืม ครับ
ค่ะ
อืมนะดังนั้นก็โอ้โหมันไม่ดีทั้งขาดสภาพคล่องและในมุมของบัญชีก็อาจจะขายได้ไม่ดีด้วยนะ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณระบายไม่ทันเพราะมันมีอายุจำกัดอย่างเช่นพวกอาหารครีมอะไรพวกเนี้ยนะคะพอมันมีอายุจำกัดการที่ขายได้หรือระบายได้ไม่ทันเนี่ยโอ้โฮจากเงินแทนที่จะได้หมุนเวียน <chuckles> สูญเสียไปเลยนะคะ
กลายเป็นของเสียของเสื่อมคุณภาพของล้าสมัย ก็มีปัญหาในระยะยาวต่อไปอีก
ใช่ค่ะ